ส่องความน่ารักของน้องมิรินที่กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้ แต่ก็เต็มไปด้วยความละมุนหัวใจ ช่วงนี้มิรินเติบโตท่ามกลางความรักของพ่อและแม่ เด็กน้อยก็เลยจะติดทั้งคู่ ล่าสุดเกิดโมเมนต์อบอุ่นชวนยิ้ม แม่กำลังจะไปเข้านอน แต่ยายหนูมิรินไม่ยอมวิ่งดุกดิกตามแม่ไปก่อนจะวิ่งกลับมาหาพ่อบุญอีกฝั่ง
เอาให้พี่ลินด้วย
วิ่งวนไปวนมาระหว่างพ่อกับแม่ไม่หยุด เหมือนจะบอกว่าแม่อยู่ตรงนี้ พ่อก็อยู่ตรงนั้น หนูเลือกไม่ถูกเลยกรี๊ดใส่พ่อแม่คนละหนึ่งกลุ่ม เห็นแบบนี้แล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้จริงๆรักแม่แต่ก็แคร์พ่ออยากให้ทั้งคู่มาอยู่ใกล้ๆกันตลอดเวลา
อะไรของมิลินตก มิลินเบาเบา
ตัวเล็กๆแต่หัวใจอบอุ่นจริงๆ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของครอบครัวช้างที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพันและรอยยิ้ม
เอา ตกลง
สำหรับใครที่อยากสัมผัสความน่ารักของน้องมิรินและครอบครัว
มิลินเอา คนอื่นเขา
พร้อมบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้าง
โฟกัสหน่อยลูกอ่ะตั้งใจหน่อยเอา
สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
หมดแล้ว ใครได้กินเยอะสุดบุญบุญได้กินเอาเอาเดี๋ยวก็จะหยิบให้ เดี๋ยว เอาพ่อเอาแม่แม่แย่ง หมดทุกอย่างหมด ไม่เหลือถึงลูกเลย บุญบุญว่าอันนี้ไม่ได้คืนมาคืนมาคืน
โอ้ยค่ะป้าไม่ได้
คืนชามด้วย อ่ารักรัก อ่าสรุปไม่ได้กินกันสักคนตุ๊กโตไม่ได้กินเลย ผู้บุญผู้บุญกินเยอะสุดเลยอะ
มีจริงๆมีเหลือในครัวหนึ่ง
กินหมดเลยฝรั่งเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนเลี้ยงกัญญาก็ให้กัญญากัญญาก็กินฝรั่งเก่ง อ่ะไปละ Family อยู่ๆก็มา อยู่ๆก็ไปอ่ะ จริงอันนี้เป็นชีวิตปกตินะครับปกติของเราหมายถึงปกติของผมนะครับก็ อยู่แถวๆนี้แหละแล้วก็มีช้างมาเข้าๆออก เอ่อแวะมาอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะกินอะไรก็ เหมือนวิดีโอที่เคยเห็นนะพี่ควานกับเราเหมือนเหมือนกันจะกินอะไรก็แบบ จะแอบกินก็ดูแปลกๆจะกินเปิดเผยก็โดนแย่งอย่างเงี้ยครับ เอา กินเสร็จแล้วก็ไปนอน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ สีดอบุญนะครับผ่อนคลายเยอะเลยแล้วก็ สังเกตว่าหลังจากตกมันเนี่ยเขาก็จะ ชอบนะครับที่จะออกมาเดินบ้างแล้วก็ที่สำคัญอย่างเห็นบ่อยเลยคือถูถูตัวครับถูตัวกับต้นไม้เพราะว่าช่วงตกมันเนี่ยมัน ไม่ได้รับการอาบน้ำเท่าไหร่ มันก็เลยแบบทำให้น่าจะมี ความไม่สบายตัวครับเพราะฉะนั้นสีดอบุญก็ถู นะครับแล้วก็มีเวลากับลูกแล้วก็สังเกตด้วยนะว่าแม่คาปาดีใจ ดูออกเลยอะว่าดีใจนะครับวันไหนที่คาปามาแล้วก็ปุ๊บุญมาไม่ถึงเนี่ยคลางส่งเสียงเราเรียกว่า moaning นะครับก็ส่งเสียงคลางเรียกเหมือนจะเรียกนะครับแล้วดูออก ก็มีคนแซวว่าไม่รู้นะครับว่ามาช่วยเลี้ยงลูกหรือว่าจะมาเมคลูก หรือว่าจะมามีลูก อีกนะครับเพราะว่ามันก็เป็นไปได้ ถ้าภาษาคนบ้านเราก็เรียกหัวปีท้ายปีใช่ไหมครับ เอามาใหม่หัวปีท้ายปีก็คือมีลูกติดติดกันเป็นไปได้นะครับช้างผมเคยเจอเคสหนึ่งชื่อแม่สีน้อยครับคลอดลูกได้ หกเดือน นะครับแล้วก็ เอ่อ ตั้งท้องเชือกถัดไป นะครับก็เป็นไปได้สีดาวบุญก็อยู่แถวนี้นะครับเป็นไปได้นะครับว่าแม่ ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเป็นคุณแม่หมายถึงคุณแม่เราอ่ะคุณแม่คนก็อาจจะมีเรื่องหัวปีท้ายปีนะครับแต่ว่าของช้างก็น่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับพอลูกอายุได้หกเดือนนะครับไม่เคยเห็นเร็วกว่านี้นะครับก็หกเดือนบางเชือกก็เป็น แปดเดือนหรือว่าเป็นปีหนึ่งอะไรก็ว่าไปก็อาจจะกลับเข้ามาสู่วงรอบหรือว่ามีไซเคิลได้อีกครั้งนะครับตอนนี้ก็ เอ่อเป็นเรื่องที่เห็นอะไรก็จะเล่าให้ฟังครับ เอ่อ ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่ภัทระเนี่ยเราก็มีอย่างเงี้ยครับมี เอ่อ แม่ช้างครับคลอดลูกคลอดลูกแล้วก็ระหว่างที่ให้นมบุตรให้นมลูกอยู่ก็ท้องนะครับมีมีลูกอยู่ในท้องอีกข้างในจนกระทั่งลูก อย่างยกตัวอย่างอย่างมิลินน่ะได้สามขวบนะครับแม่ก็เหล่าแม่แม่ก็คลอดลูกออกมาเคยมีครั้งหนึ่งมีทั้งหมดหก หกแม่ หกแม่นะครับมีลูกแรกเกิด ออกมาในเดือนเดียวกันหมายถึง สองสาม เดือนติดกันนะครับแล้วก็มีลูกที่อายุสามขวบสามขวบครึ่งเต็มไปหมดเลยมีทั้งหมดหกพวง นะครับก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังหรือให้จินตนาการว่า จินตนาการว่า ถ้าอย่างแม่คาปาเนี่ยแล้วก็มีลูกอย่างมิลินแล้วก็มีน้องอีกเนี่ยมีทั้งหมดหกชุดนะครับมีหกแม่เนี่ยที่เป็นอย่างนั้นผมว่าปางผมเนี่ยจะต้องหาทีมงานเพิ่มเอาไว้คอยไล่จับเด็ก นะครับ คอยรักษาความปลอดภัย หมายถึงรักษาความสงบครับ ก็ เป็นบรรยากาศของบ้านร่มแดนช้างนะครับที่เราอยากแชร์ให้เห็นถึง ในวันที่เงียบๆหน่อยนะครับเงียบๆหน่อยไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะ เราก็มาใช้ชีวิตอยู่กับช้างนะครับพยายามจะหาอะไรกินก็ไม่ได้กินช้างเอาไปหมดละ แล้วก็มานั่งดูใช้เวลาร่วมกันนะครับบางคนที่ผมได้ยินผ่านหูมาก็คือเอา โต๊ะหักแล้ว ได้ยินมาผ่านหูมาก็คือว่าเออเป็นไปได้ไหมว่าวิดีโอสั้นๆไม่เอาขอเอาวิดีโอแปดชั่วโมง ดีไหมดีไหมถ่ายกันอย่างเงี้ยแปดชั่วโมงเลยอ่ะ เอาเรื่องของเรื่องคือนู่นครับแม่ไปละ แม่ไปไหนอ่ะ แม่ทิ้ง โอ้ย วิ่งกันเอา เหมือนเขาจะมีตารางของเขานะครับมนุษย์ทุกคนผมว่ามนุษย์แม่ทุกคนเนี่ยมีตารางเวลาของเขาคือ ถ้าได้เวลาเนี้ยก็จะเอ่อเอา เดี๋ยวเด็กหญิงวันลีมาตามพ่อ ป้าไปเร็วเร็ววิ่ง เอาแล้วเดี๋ยวติดเครื่องอีกรอบ สีทองบุญ บุญลูกมาตาม ยุ่งละ เอ้า มาขู่พ่อ เอาละครับมันเป็นความวุ่นวายเล็กๆในความสงบนะครับ เหมือนกับผมเอาวิดีโอนี้มาแชร์เหมือนแชร์ชีวิตผมอะแบบมานั่งๆแล้วก็จะหาอะไรกินแล้วก็มีความวุ่นวายของช้าง จริงๆเป็นความวุ่นวายที่น่ารักนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หุบยิ้มเลยนะถ่ายวิดีโอไปก็เออ ก็แอบยิ้มไปด้วยครับมีมิลินเป็น stimulator เป็นตัวแต่งเติมเป็นตัวกระตุ้นสีสันของชีวิตนะครับก็วันจันทร์นะครับฝากให้กำลังใจทุกคนในการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ผมอยู่เชียงใหม่นะครับก็มีกลิ่นนะครับมีกลิ่นของความเป็นหน้าหนาว ออกมานิดๆนะครับมีลมของความเป็นหน้าหนาวนิดๆเช่นเดียวกันนะครับก็ผมว่าเราน่าจะใกล้ เปลี่ยนผ่านฤดูแล้วครับแล้วก็คิดว่าคาดว่านะครับสถานการณ์น้ำท่วมทั่วประเทศไทยก็คงจะไม่ หนักหน่วงหนักหนานะครับมากมากไปกว่านี้แล้วนะครับก็หวังว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นเหตุให้ต้องเอ่อ กังวลนะครับเท่ากับปีที่ผ่านๆมาหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็เอ่อ บางเรื่องนะครับบางอย่างน่าจะดีขึ้นหลังจากที่พ้นพ้นฤดูฝนไปแล้วนะครับแล้วก็ ทุกๆรอยต่อของการเปลี่ยนฤดูก็จะเป็นเรื่องราวของความกังวลอยู่ดีแหละว่าลูกช้างจะเป็นยังไงอะไรต่างๆซึ่งก็ล่าสุดก็มีลูกช้างป่วยเชือกหนึ่งนะครับที่ ที่ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่ที่กระบี่นะครับก็ส่วน หนึ่งนะก็น่าจะมาจากเรื่องนี้ที่ต้องจับตาดูตามสถิตินะครับว่าช่วงเวลาที่จะเป็นรอยต่อของฤดูกาลนะครับ season change เนี่ยก็จะมีเรื่องให้พะวงนิดๆนะครับส่วนของเราที่นี่ที่เชียงใหม่ก็น่าจะเปลี่ยนฤดูเป็นหน้าหนาวในไม่กี่วันก็ ใช้เวลายาวเหมือนกันนะครับอัดวิดีโอเริ่มต้นจากเรื่องของการ จะกินฝรั่งแบบชิวๆมาสู่เรื่องการพูดคุยกันนะครับก็ถือว่า ตอบสนองนิดนึงนะครับใน คอมเมนต์นะครับของ คุณแม่นะครับแล้วก็ เอฟ ซี รวมถึงหมายถึง เอฟ ซี มิลินนะครับว่าช่วยโพสต์มิลินที่มันยาวๆนิดนึงจะได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มนะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเดินไปพักให้เขาไปนอนครับ ไปนอนแล้วก็เดี๋ยวมีแรงอีกรอบหนึ่งค่อยมากินน้ำอาบน้ำใหม่ตอนช่วงอากาศร้อนๆนะครับก็เอาตกลงจะนอนหรือจะไม่ ไม่นอน มิลินไม่เคยเปลี่ยนนะถ้าเกิดว่ามิลินรักใครนะครับแล้วมิลินเชื่อว่านะครับมิลินเนี่ยผมมองว่ามิลินน่ะน่าจะเป็นมนุษย์นะ แต่ว่าเกิดมาในรูปแบบของช้างหมายถึงว่ามิลินเป็นมนุษย์ที่เกิดมาใน physical form ของลูกช้าง ไม่รู้เด็กอะไรจะรู้มากขนาดนั้นชนิดที่ว่าถ้าเขารักใครเขาอยากจะให้ คนที่เขารักอยู่ด้วยกัน ผมดูออกไม่ว่าจะเป็นแม่คาปาแม่ของตัวเองกับแม่โมลาที่เป็นแม่ป้าที่ช่วยเลี้ยงแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแม่กับพ่อนะครับจริงๆแล้วปูบุญกับแม่คาปาไม่ได้นอนในที่ใกล้กันนะครับในที่สุดเขาก็แยกไปอยู่คนละมุมอยู่ดีนะครับแต่ว่ามิลินยังพล่านอยู่เลยอยากจะให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันก็น่ารักตามภาษามิลินนะครับเริ่มต้นวันจันทร์ด้วยกันนะครับแล้วก็ ทุกคนมีภารกิจ เดี๋ยวผมจะซูมให้ยังตูดปัดอยู่เลย ทุกคนมีภารกิจที่ต้องทำในชีวิตจริงของเรานะครับแล้วก็มีเวลาเราก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับแวะมา เฉียดเฉียด ปัดหน้าจอนะครับแล้วก็มาดู พัฒนาการของเด็กน้อยมิลินนะครับแล้วเราก็ยังต้องติดตามกันต่อสำหรับเรื่องของแม่โมลานะครับซึ่งเดี๋ยวน่าจะเป็นวิดีโอถัดไปที่อาจจะเล่าให้ฟัง ขอบคุณนะครับเริ่มต้นวันจันทร์ที่ดีนะครับสวัสดีครับ